คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนทำต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองนะคะสำหรับใช้วางคู่ด้านข้างของพระพุทธรูป หรือวางในศาลก็ได้ศาลตายายหรือศาลเจ้าที่ต่างๆ หรือทำแล้วนำไปให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เอาไว้เป็นของขวัญปีใหม่ โพธิ์เงินโพธิ์ทองนี้ทำขายได้นะคะ คือหลังจากทำเสร็จแล้วอะไปจัดใส่กล่อง ตู้กระจกสวยๆนี่ ก็ราคาก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีลวดสีเงินสีทองเบอร์ 26 ใบโพธิ์เงินโพธิ์ทอง ลูกปัดเม็ดเล็กสำหรับโรยกระถาง คีมตัด คีมม้วน แล้วก็ดินน้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำลวด 14 เส้นนะคะ มาตัดตรงกึ่งกลาง เพื่อให้เป็น 28 เส้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำลวดทั้ง 28 เส้นนะคะ มาพับกึ่งกลางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็หาดินสอหรือว่าปากกาก็ได้นะคะ กลมๆ เอามาสอดเพื่อที่ว่าจะให้เราบิดทำเป็นลำต้นได้ง่ายขึ้นค่ะ บิดจากข้อตรงนี้ไปนะคะ ประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วได้นะคะ ดึงลวดมา 2 เส้นนะคะ เพื่อที่จะว่าพันรอบลำต้น ให้แน่นเลยค่ะ เราจะล็อกตรงนี้ไว้ ล็อกเสร็จแล้วนะคะ ดึงลวดออกมาทั้งหมด 6 เส้น เพื่อที่จะได้ทำเป็นกิ่งแรกนะคะ แล้วแบ่งครึ่งนะคะ อย่างละ 3 เส้นแล้วม้วนจับบิดค่ะ ประมาณเซนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วจับมา 2 เส้นนะคะ กิ่งแรกนั่นแหละค่ะที่มี 6 เราก็จับมา 2 เส้นแล้วเราก็บิด ประมาณ 1 เซน เพราะฉะนั้นจับแยกนี่เราก็จะบิดได้ทั้งหมด 3 กิ่งนะคะ แยกเป็นกิ่งย่อยได้ 3 กิ่ง ต่อไปก็ทำกิ่งใหญ่กิ่งที่2ต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงมา6เส้น แล้วก็แยกเป็น3เส้น ฝั่งละ3เส้นแล้วเราก็บิดค่ะ บิดยาวออกมาเซนครึ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จับ ทีละ2เส้น เพื่อดึงเป็นกิ่งย่อยให้ได้3กิ่งเหมือนเดิมค่ะ เสร็จ2กิ่งใหญ่แล้วนะคะ เราก็เริ่มทำกิ่งใหญ่ที่3ต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ และกิ่งใหญ่กิ่งที่4นะคะ จะเป็น กิ่งสุดท้ายของชั้นที่1ค่ะ จะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แยกออกมา6แบ่งเป็น3บิดไปเซนครึ่ง แล้วก็จับทีละ2เส้น แล้วก็บิดต่อนะคะ ตอนนี้เราได้ชั้นที่1แล้วนะคะ ครบทั้ง4กิ่งแล้ว เราจะบิดตรงลำต้นที่อยู่ด้านบนต่อนะคะ บิดยาวประมาณ1นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ดึงเสร็จแล้วก็ดึงมา2เส้นเพื่อพันรอบนะคะ ให้ล็อกให้แน่น จะทำชั้นที่2แล้วนะคะ โดยดึงลวดทั้งหมด4เส้น แล้วก็แยก แบ่งเป็นด้านละ2เส้น แล้วก็จับบิดแยกออกมาเป็นกิ่ง กิ่งแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้กิ่งใหญ่ของชั้นที่2กิ่งแรก แล้วก็จับบิดกิ่งย่อยนะคะของชั้นที่2ชั้นที่2นี้ก็ต้องทำทั้งหมด4กิ่งเหมือนเดิมนะคะ 4กิ่งใหญ่ กิ่งที่4ของชั้นที่2แล้วนะคะ ก็จะเป็นกิ่งสุดท้ายของชั้นนี้ ต่อไปทำชั้นที่3นะคะ เราก็จะบิดลำต้นขึ้นไป อีกประมาณ1เซนถึงเซนครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็แยก จับแยกนะคะ ดึงลวดขึ้นมา2เส้นเหมือนเดิมพันรอบล็อกชั้นตรงนี้ไว้ให้แน่นก่อน พัน2รอบนะคะ ล็อกชั้นตรงนี้ให้แน่น ดึงลวดมา4เส้น แล้วก็แยกฝั่งละ2เส้น บิดออกมาประมาณ1เซนเพื่อเป็นกิ่งใหญ่ก่อน แล้วก็บิดต่อเป็นกิ่งย่อยชั้นที่3นี้ก็ทำ4กิ่งใหญ่ ก็จะมีทั้งหมด8กิ่งย่อยนะคะ จับบิดจนครบ4กิ่งใหญ่8กิ่งย่อยนะคะบิดจนครบแล้วเราก็จะเหลือชั้นที่4ซึ่งเป็นยอดจะมีทั้งหมด4เส้น บิดต่อขึ้นมาอีก1เซนค่ะ ก็จะได้ยอดพอดีนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ครบทั้งหมด4ชั้นแล้วนะคะ ทั้งกิ่งใหญ่กิ่งย่อย ต่อไปนี้จะเรียกกิ่งใหญ่ว่ากิ่ง แล้วกิ่งย่อยจะเรียกว่าก้านแทนนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆ เริ่มทำที่ชั้นที่1นะคะ ทำที่กิ่งใหญ่นะคะ เราก็จะดึงมา1ก้าน นำใบโพใส่เข้าไปในก้านนะคะ แล้วก็ม้วนบิด ให้เป็นรูปหยดน้ำ หลังจากนั้นก็บิด หยดน้ำตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ 1ก้าน เราจะใส่ใบ 2 ใบต่อ1ก้านนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบที่2ต่อ เว้นระยะห่างจากใบแรก1เซนหรือเซนครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็บิด เป็นรูปหยดน้ำเหมือนเดิม แล้วก็บิด รอบ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำก้านที่2ต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ กิ่งแรกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เริ่มมีแบบใบมีอะไรสวยงามขึ้น เดี๋ยวจะเริ่มทำ กิ่งที่2 3 4จนครบเลยค่ะ ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ทั้ง4กิ่งเลย แต่ละก้านก็มีใบ2ใบครบทุกก้านแล้ว ต่อไปก็เริ่มบิดของชั้นที่2นะคะ ก้านลวดชั้นแรกนี่ก็จะยาวหน่อยนะคะ พอชั้นที่2ก้านลวดก็จะสั้นกว่าชั้นแรกนิดนึง ก็อาจจะทำให้บิดลำบากหน่อยนึงค่ะ ใส่ใบให้ครบทุกก้านเลยนะคะ ชั้นที่2 ชั้นที่3 แล้วก็ชั้นที่4ให้ครบเลยค่ะ อันนี้3ชั้นแล้วนะคะ ใส่ใบ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่4ใส่ใบจนครบทุกก้านทุกกิ่งแล้วนะคะ ชั้นที่4ก็เสร็จแล้ว เราก็เตรียมกระถางเลยค่ะ ขนาดกระถางเราก็เลือกให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ใช้ดินน้ำมันอัดลงไป ใส่ดินน้ำมันให้เกือบเต็มกระถางนะคะ แล้วก็ลองเอาต้นโพวางทาบดู หลังจากทดสอบว่าวางต้นโพได้แน่นหนาดีไม่โยกไม่โคลงแล้วนะคะ ก็เอาดินน้ำมันส่วนที่เหลืออัดปิดด้านบนให้แน่นค่ะ หลังจากที่นำต้นโพใส่กระถางแล้วนะคะ ก็ให้สังเกตดูว่า เป็นพุ่มเป็นรูปทรงที่สวยไหม ถ้าตรงไหนยังไม่ดีนะคะ คือดูแล้วยังไม่สวยก็สามารถแต่งกิ่ง โดยดึงขยับขึ้นขยับลงได้ และถ้าเกิดว่า มีจุดไหนที่ว่าแหว่งเว้าเข้าไปก็สามารถใส่ใบโพเพิ่มได้นะคะ ในการแต่งกิ่งแต่งก้านนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ตัดอย่างนี้เราสามารถเพิ่มใบโพเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วตัดไปจะไม่สามารถแก้ไขรูปทรง หรือว่าแต่งภายหลังได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเก็บ ปลายก้านแต่ละก้านเอาไว้เพื่อได้แต่งค่ะ หลังจากดูรูปทรงของต้นโพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดก้านออกได้เลยค่ะ ตัดออกทุกก้านเลยนะคะ พยายามตัดให้ชิดนะคะ แต่ว่าไม่ให้ห่วงที่เราบิดไว้ขาดจากกันนะคะ หลังจากตัดก้านจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ทาไปบนดินน้ำมัน เพื่อที่จะได้เอาลูกปัดมาโรยนะคะ โรยลูกปัดนะคะ ให้เต็มด้านบนของกระถางเลยนะคะ อย่าให้เห็นดินน้ำมันนะคะ ก็คือพยายามโรยให้แน่น แล้วก็ให้ปิดดินน้ำมันให้มิดอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำต้นโพเงินนะคะ ในส่วนของต้นโพทองนี่ก็จะไปทำแยกอีกหนึ่งคลิปต่างหากนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ